สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีมะแม และนี่คือดวงประจำเดือนมิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มที่การงานเลยนะคะ แน่นอนมัน มันเป็นจังหวะขาขึ้น มันเป็นจังหวะที่คุณเจริญก้าวหน้า แต่ กลับ แต่กลับ มีเรื่องที่เลวร้ายเข้ามา เอาง่ายๆ การที่คุณเจริญรุ่งเรืองแบบนี้มันมากับเรื่อง เลวร้าย เรื่องไม่ดี นะคะ น่าจะเกิดขึ้นกับตัวคุณ แต่ไม่น่าจะเอาคุณลงได้หรอก นะคะ คุณเป็น Wheel of Fortune นะคะ ตรงนี้เป็น The World นะคะ สอง สองใบนี้ไม่น่าจะเอาคุณลงได้หรอก นะคะ มันมีเรื่องร้ายๆเข้ามาอย่างแน่นอน กับ การที่คุณจะเจริญรุ่งเรือง การที่คุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การที่คุณจะขยายกิจการได้ การที่คุณจะเลื่อนขั้นเงินเดือนได้ มันมีเรื่อง เข้ามาแทรก นะคะ เรื่องเลวร้ายเข้ามาแทรก อาจจะล้มป่วย อาจจะตามมาในเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะโรคหัวใจ จุกเสียดแน่นท้อง เบาสุดนะ หรือ หืดหอบกำเริบ อืม ขอตีเป็นสุขภาพเลยแล้วกันนะคะ จะได้รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าตัวอื่นดีหมดเลย ตำแหน่งสำคัญตัวจบกับตำแหน่งที่เก้านั้นเป็นสองใบนี้ซะงั้น โชคดีคุณเป็น Wheel of Fortune และตรงนี้เป็น The World มันไม่น่าจะเอาคุณลงได้หรอก คุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก้าวข้ามสเต็ป ก้าวข้ามเลเวลของคุณไปได้อีกอย่างแน่นอนในเดือนนี้ค่ะ สุขภาพไม่ดีนะคะ ขอตีเป็นอย่างนี้ดีกว่า หนักนะ สำหรับท่านที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างร่างกายตัวเองมาไม่ดีอะนะคะ ทำร่างกายตัวเองมาไม่ดีอะนะ ดื่มเยอะ สูบบุหรี่เยอะ อันนี้แหละ อันนี้แหละจะออก จะออกเห็น เห็นชัดกว่าคนที่ ที่เขาดูแลสุขภาพตัวเองดี นะคะ แต่รอดไหมรอดนะคะ รอด แต่มันจะเปลี่ยนอะ มันจะเปลี่ยนแบบฉับพลันอะ อยู่ดีๆอะ มันก็เป็นน่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานก็ลามไปเรื่องสุขภาพแล้วกันไม่ดีเลย นะคะ ไม่ดีเลย อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ อย่าใช้ชีวิตมากจนเกินไป จนไม่ดูสังขารตัวเองว่าไหวหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ยังหนุ่มอยู่ยังเด็กยังสาวยังสวยกันอยู่ แต่พออายุขึ้นเลขสามเลขสี่ไปเนี่ย อาการออกนะคะ บางท่านใช้ชีวิตเกินเลขสามก็ไปแล้ว เลขสามก็ไปแล้วเผามาเยอะแล้ว ตับไตไส้พุงไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่เหลือเลย <laughs> สุดยอดใช้ชีวิตยังไงยังไง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องเตือนไว้ก่อนเผาไพ่ขึ้นมาไม่ดี เลยแรงมาก แต่ตรงนี้เอาคุณไม่ลงนะคะเอาคุณไม่ลงจริงๆนะคะ หนึ่งคุณดูแลตัวเองดีสองคุณชอบทำบุญ สาม บรรพบุรุษของคุณดูแลคุณอยู่ ทำบุญให้ท่านด้วยนะคะ อืมทำบุญให้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ทำบุญให้กับเด็กทำบุญให้กับสัตว์ จรจัดต่างๆนะคะ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ มันจะทำให้จิตใจของเรานั้นอ่อนโยนลง ทำให้เรา ลดความตระหนี่ในใจลง นะคะอัตราการเต้นหัวใจของเราก็จะดีขึ้นนะคะ อ่ะ เรื่องการงานกับสุขภาพก็ผ่านไปเลยนะคะผ่านเลย เป็นไหมเป็นแน่แต่เอาคุณไม่ลง นะคะเพราะว่า เรื่องงานของคุณมาดีมากในเดือนนี้ พ่อค้าแม่ขายก็ ลูกค้าเข้าอ่ะออเดอร์เข้า นะคะเรามาดูเรื่องการเงินดีกว่าเมื่องานดีซะขนาดนี้ปังซะขนาดนี้เงินก็ดีตามค่ะ นะคะมันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ ดีหรือร้าย อยู่ที่ว่าคุณจะบริหารจัดการอย่างไรอย่างที่อาจารย์บอกไปมันมีปัญหาเรื่อง เรื่องที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน เปลี่ยนสภาพโดยเร็ว นะมีปัญหาตรงนี้แค่นี้เองคุณน่ะ เรื่องเงินไม่ต้องห่วงนะคะได้เยอะ ได้เยอะมาก นี่คือไพ่เศรษฐีนีนะคะที่อาจารย์สมัยสมัยที่อาจารย์เรียนไพ่ยิปซีมาก่อนนะ จะจำจะท่องจำว่านี่คือไพ่เศรษฐีนี <laughs> เรียกเท่าไหร่มาเท่านั้นค่ะเดือนนี้ รับรองกระเป๋าหนักกระเป๋าตุงเช่นเคยค่ะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะต่อไปเรื่องความรักค่ะ คนโสดในเดือนนี้ อืมอย่าเพิ่งมีแฟนดีกว่า อย่าเพิ่งมีแฟนดีกว่าเพราะไพ่ขึ้นมาตัวจบกับสามดาบ ขึ้นมาแบบนี้ก็รักแรงหึงแรงเกลียดแรงมีการลงไม้ลงมือกันเพราะฉะนั้นคนโสดเดือนนี้ห้าม ห้ามมีแฟนเลยให้ข้ามไปอีกเดือนดีกว่าเป็นการแก้เคล็ดถ้าปิ๊งคนนี้นะแต่ใช้เวลานานคุยนานต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งสม่ำเสมอด้วยนะ อืมถ้าปิ๊งนะข้ามไปอีกเดือนหนึ่งก่อนนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ แน่นอน แฟนคุณพูดอะไรมาคุณต้องรับฟัง นะคะให้คำแนะนำไม่ใช่อบรมสั่งสอนมันจะผ่านทะเลาะกันบ้านแตกเลยล่ะนะคะ อีกอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ เขาเรียกว่า ต้องให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลแฟนของคุณเวลาแฟนคุณมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องสุขภาพ เรื่องครอบครัวของแฟน อ่า นะคะ นะหรือเพื่อนฝูง รถยางแบนยางแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอย take care แฟน นะคะเอาใจแฟนซะหน่อยเดือนนี้ และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปเองสิ่งที่คุณมัวสิ่งที่คุณทะเลาะกันมีเรื่องกันก็จะมาลายหายไปเอง นะคะรับฟังความคิดเห็นของเธอและเขา ในเดือนนี้นะคะ นะ อย่าอย่าอบรมสั่งสอน ให้รับฟังให้คำแนะนำไม่ใช่อบรมสั่งสอนเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะทะเลาะกัน นะคะพอไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ทะเลาะกันแล้ว แรงด้วยอืม <laughs> เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อน อยู่ที่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นเกมแห่งรักนี้ได้ดีแค่ไหนดีกว่า อ่ะใช้คำนี้น่าจะดีกว่านะคะ บทสรุปในหน้าไพ่นี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย มันน่าเรื่องร้ายน่าจะนำเรื่องดีมา แต่เรื่องร้ายตรงนี้เอาคุณไม่ลงเพราะคุณใหญ่กว่านะคะดูคุณแข็งกว่า แต่เป็นไหมน่าจะเป็นไม่มากก็น้อยแล้วแต่สภาพพื้นดวงของแต่ละท่าน ว่าเป็นยังไง อืม โอกาสดีๆตรงนี้มีไม่มาก ไขว่คว้าใส่ตัวเอาไว้ นะคะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ มีบุคลิกภาพที่รวดเร็ว มั่นคงแล้วก็ เฉลียวฉลาด ปรับปรุงตัวเองถ้าเป็นอยู่แล้วก็ขอให้เพิ่มเพิ่ม skill มากขึ้น กว่าเดิม รับรองมันจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี มากกว่าในทางร้าย นะคะ เดือนนี้ขาขึ้นจริงๆค่ะแต่มันจะเวลามันเปลี่ยนอะ <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะเวลามันเปลี่ยนเนี่ย จากดีอะ มันจะกลายเป็นร้ายเนี่ยพุบๆเลยวินาทีเดียวเองเลย และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นร้ายอยู่มันจะเปลี่ยนเป็นดี ปุบปับเลย อย่างนี้เลย เร็วมาก นะคะประมาณนี้เลย <coughs> โอ้ยจานขออภัย ไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว ก็หมดแล้วค่ะหมดแล้ว เสียงและคอก็ไม่ไหวแล้วนะคะโดนฝุ่นเยอะค่ะนะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ